สวัสดีค่ะ พึ่งค่ะ GP รถบ้านสวยจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เพจ Facebook นะคะ รถบ้านสวย จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ รถสวยๆนะคะ ฝากคุณลูกค้านะคะ ติดตามค่ะ รถบ้านนะคะ เพจรถบ้านสวยจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ วันนี้นะคะเพิ่งมากับโชเฟอร์เลยค่ะ ค่ะเพิ่งนะคะมีความสงสัยว่ากระจกนะคะ กระจกมองหลังนะคะ กระจกด้านซ้ายและกระจก ด้านขวามีความสำคัญยังไงคะพี่กรณ์
แน่นอนอยู่แล้วครับ การขับรถนะครับ เป็นพลขับ ต้องคอยดูกระจกด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ เป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้ว การเช็คกระจก ก็จะดูเรื่องเกี่ยวกับรถที่ตามมาด้านหลังนะครับ เวลารถใช้ความเร็วมาด้วยความเร็วนะครับ เราก็ หลบเปลี่ยนจากเลนขวามาอยู่เลนซ้าย เราก็ต้องดูกระจกนะครับ ดูเพื่อให้เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ของเราด้วยนะ
การขับรถอะเราต้องดูกระจกมองด้านหลังหรือด้านซ้ายด้านขวาเนี่ย ทุกบ่อยไหมคะ
ในการขับรถนะครับ จริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ที่พลขับเองเลยนะครับ ว่าจะมองได้บ่อยขนาดไหน เพราะว่าทุกวินาทีนะครับ มันเป็นวินาทีแห่งความสำคัญนะครับ เพราะว่าขึ้น เราขับรถเราก็ต้องคอยเช็คว่าทุก 30 วิหรือ 1 นาทีอย่างเงี้ยครับ ก็คอยเช็คดูว่า ดูรถด้านหลังว่าจะมีรถวิ่งมาด้วยความเร็วไหมเพื่อความปลอดภัยด้วย
อันนี้พี่กรณ์ก็เปลี่ยนเลนใช่ไหมคะ
ครับ
เปลี่ยนเลน
ถ้าไม่มีรถเราก็สามารถเปลี่ยนเลนได้นะครับ
อ๋อค่ะ